โอ้สวัสดีครับเสแดงครับ
สวัสดีครับ
โอ้โหนี่ซ้อมกระสอบทรายไว้ขึ้นชกกับใครนี่ครับ
ก็ซ้อมประจำวันทุกวันอยู่แล้วฮะหลังจากออกกำลังกาย
อ๋อนี่เป็นกิจวัตรประจำวันของเสแดงนะครับ
ครับเตะมาตั้งแต่เด็กๆครับ ครับ
ปกติเสแดงนี่เป็นนักมวยด้วยหรือเปล่าฮะ
ก็ชกมวยตอนเด็กๆครับก็มวยนักเรียน
อ๋อ อ๋อเป็นนักมวยเก่าอะครับ
มวยนักเรียน
แล้วฮะน็อกคู่ต่อสู้มากี่รายแล้วนี่ครับ
ส่วนใหญ่ถูกเขาน็อก
อ๋อส่วนใหญ่ถูกกันน็อกนะครับ
ตัวเล็ก ตัวเล็กครับ
อ๋อแล้วฮะอ๋อตัวเล็กแต่ใจสู้อาศัยใจสู้
ฮะ เด็กเด็กเด็กโพธารามจะค่ายมวยเยอะเด็กโพธารามราชบุรีเยอะ
อ๋อเสแดงนี่คนโพธารามราชบุรี
ครับแล้วก็ลูกทหารช่างราชบุรี
อ๋อคุณพ่อเป็น
คุณพ่อทหารช่าง
ทหารช่างเหรอฮะ
ฮะ
โอ้โหงั้นเลือดทหารฝังอยู่ในจิตวิญญาณและสายเลือดเลยฮะ
คุณพ่อทหาร ครับมันตระกูลเจ้าพระยาโยธาธิราชที่อยู่ราชบุรีก็ตั้งแต่รัชกาลที่หนึ่งก็ทหารหมด
อ๋อ
ต้นตระกูลครับ
เหรอครับ
ครับ
โอ้แต่ดูหน่วยก้านดูการตั้งการ์ดมวยเมื่อกี้ใช้ได้นะฮะ
มันเป็นพื้นฐานคนไทยต่อยมวยเป็นทุกคน
อ่าลูกหลานนายขนมต้ม เหรอ
ต่อยมวยเป็นทุกคนแล้วเด็กโพธารามมันค่ายมวยเยอะ
อ๋อครับ
ครับเนี่ยเขาก็ชอบชกมวยกันเด็กๆสมัยก่อนรุ่นรุ่นใหม่นี่ไม่ค่อยชกเลยรุ่นเก่าเขาชกกัน
โอ้นี่อย่างเสแดงนี่สงสัยเด็กๆนี่ชกกันไม่เว้นแต่ละวันเลยมั้งครับ
ครับ
มีเรื่องกันบ่อยไหมครับกับเพื่อนๆหมู่ๆนี่ครับชกต่อยกันทะเลาะวิวาทกันเนี่ย
เด็กเที่ยวเลยเด็กเที่ยวในตามบ้านนอกตามตลาดตามบ้านนอกนี่เขาจะชกกัน เวลาข้องใจเขาไปชกกันเขาก็เตะกันตุ๊บตับตุ๊บตับตุ๊บตับธรรมดาฮะก็
อ๋อ ล่ะ ธรรมดากีฬาลูกผู้ชาย
ธรรมดา
โอ้งั้นเส้นทางเสแดงเนี่ยบู๊ตั้งแต่เด็กๆมาเลย
ครับเพราะว่าเตะกระสอบทรายเนี่ยมันได้ท้องอ่ะท้องมันการที่ท้องมันบิดเนี่ยมันทำให้เราไม่มีพุงด้วยครับ
ครับ อ๋อ โอ้เห็นเสแดงนี่ฟาดแข้งนี่ปาดหนักมากเลยนะฮะ
ฮะมันไม่มีพุงอ่ะทำให้พุงไม่ออก
อืมที่ตอนตอนเตะกระสอบทรายนี่นึกถึงใครหรือเปล่าฮะ
ก็มีนึกถึงนะฮะ
ไม่นึกถึงใครแต่อย่าพูดเลยดีกว่าไม่ไม่ปลอดภัยแน่นอนเลย
เพราะว่าต้องนึกถึงเหมือนกัน
โอ้ โอ้แต่ว่าดูพละกำลังเสแดงในวัยเท่าไหร่นะครับปีนี้อายุ
ห้าสอง
โอ้ห้าสิบสองปีแล้วครับ
ครับ
ห้าสิบสองนี่นะฮะ
ครับ
โอ้แต่ดูครับดูซั่วทรงหน่วยก้านนี่ฮะ
รักษารักษา
โอ้ยังบึกเลยฮะ
ครับยังรักษาอยู่
ด้วยการเล่นกีฬามวยชกกระสอบทราย
ครับ ครับ
อ๋อแล้วนอกจากชกกระสอบทรายบอกมีอะไรนะฮะ
ก็ผมวิ่งเสร็จก็รอบค่ายทหารเนี่ย
ครับ
ก็จะต่อยยกลูกเหล็ก ยกลูกเหล็ก
อ๋อยกลูกเหล็ก
อ่าแล้วก็ชกกระสอบ
อ๋อ
ชกกระสอบ
วันละกี่นาทีครับหรือเป็นชั่วโมงไหมฮะ
เพราะมันก็ ก็เป็นก็ออกมันก็ประมาณชั่วโมงครึ่งก็เสร็จหมดละ ชั่วโมงครึ่งก็เสร็จ
อ๋อครับไปยกลูกเหล็กตรงไหนครับลูกเหล็กเนี่ยอ่าเดี๋ยวไปดูลูกเหล็กสีแดงหน่อยนะครับอืม
ลูกเหล็ก
โอ้โห Sae-Dang ครับ เอ็กเครื่องมือออกกำลังกายนี่ไปแกะมาจากชิ้นส่วนรถถังตรงไหนหรือเปล่าครับเนี่ยฮะ
ซื้อมานานแล้วเป็นยี่สิบปีแล้วยังใช้ชุดเดิม
โอ้โหนี่แต่ออกกำลังกายนี่ทุกเช้าเลยเล่นกล้าม
ครับ
โอ้โหดูหน้าอกครับดูแผ่นอก Sae-Dang สิครับ
<laughs>
โอ้โหชายชาตินักรบ
ครับยังยังยัง
โอ้เล่นกล้ามนี่มากี่ปีนะครับเสแดงครับ
ยังแข็งแรงตั้งแต่เด็กอะฮะตั้งกับเป็นนักเรียนในร้อยฮะ
นะฮะ
แต่มันตัวเล็กมันไม่มีขึ้นหรอกฮะก็เล่นเล่นเอากำลังเฉยๆแต่ไอ้ของเล่นเนี่ยเราเล่นน้ำหนักเท่าเดิม
อ๋อ โอ้โห อ๋อ
อายุเยอะขึ้นแต่เล่นน้ำหนักเท่าเดิมมันผ่านเพดาน
นะฮะ
ถ้าเกิดน้ำหนักเท่าเดิมแล้วอายุเยอะขึ้นเราก็เลี้ยงยกได้เท่าเดิมถือว่าแข็งแรง
นะฮะอ๋อนี่ถือว่าปึกฟิตเปี้ย
นอกจากหมอหมอสั่งเลิก หมอสั่งเลิกเมื่อไหร่เราค่อยว่าถ้าเกิดหมอห้ามเกิดมันย่อเชิดหรอกแสดงว่ามาถึงการเวลาที่
แต่ตอนนี้ยังไม่มีปัญหา
ต้องเปลี่ยนอะไรยังยัง
นี่กี่กิโลให้ยกเนี่ย
ผมก็จำไม่ได้แต่หนักนะ ต้องให้น้องทดลอง
ยี่สิบกิโลสามสิบกิโลน่าจะได้นะ
ครับนะ
โอ้ โอ้โหแล้วเคยประกวดขึ้นเวทีประกวดชายงามบ้างไหมครับ Sae-Dang ครับ
อันนี้ก็หนัก ไม่เคย ไม่หรอกไม่มีกล้ามหรอกไอ้นี่แบบกล้ามเด็กๆเล่นสุขภาพ
ขอเล่นเพื่อสุขภาพนะครับ โอ้เพื่อการรบโดยเฉพาะเลยไหมฮะ
ไม่ก็ออกกำลังกายทุกวันอยู่แล้วนักรบ
อ๋อ
ก็กินภาษีราษฎรเนี่ยเลี้ยงทหารพันวันใช้งานวันเดียวต้องเตรียมร่างกายให้พร้อม
มีข้าศึกศัตรูเมื่อไหร่ลุยได้เลย
รบได้เลย
ไม่ต้องมาเพาะกล้ามเพาะกายวันนั้นไม่ได้นะ
ไม่ เรียกกองหนุนเข้าก็รบได้เลย
ลงสนามรบได้เลยเข้าสู่สมรภูมิ
ได้เลย ได้เลย
บอกนอกจากเล่นกล้ามมาจากเตะกระสอบทรายภารกิจอีกอย่างของ Sae-Dang คือฝึกภาคสนาม
ก็ ก็จะฝึกโชว์ให้ว่าเมื่อหนุ่มๆเนี่ยฝึกยังไงแต่วันนี้ไปควงไม่ได้ละ
อ๋อ อ๋อ
ก็ไม่ได้ควงปืนมาให้ดูหลายสิบปี
โหแต่ว่าลีลา Sae-Dang ยังร้ายเหลือ
เดี๋ยวจะควงให้ดู
โอ้โหอดีตหัวหน้าชุดปฏิบัติการรบในสนามรภูมิรบหลายสมรภูมิ
หัวหน้าชุดล่าสังหาร
ล่าสังหารเลยนะฮะ
ครับ
ลีลาหน่วยก้านในการออกศึกสงคราม